อะไรนะ
เรียนออนไลน์ EP 2
<laughs> วันนี้เมื่อไหร่ทำอะไรลูก ทำอะไร
ทำการบ้าน
เออ
ทำการบ้านการบ้านมีอะไรมั่ง
มีไก่ มีขี้หมา
มีระบายสีกับท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหม
ใช่แล้ว
บังเกิด
<laughs> เมอรีทำแม่กอกาไป เมอแรงเรามาเรียน กอไก่ถึงฮอนกฮูก เรียนพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
ครับ
<laughs> มาเมอแรงอ่านเร็ว อันนี้คือ
งอ
กอไก่ กอไก่ก่อนสิ
ห้ามเขียน
มืออย่างนี้ก่อนเนาะ
เมียเขาไม่ให้เขียนไม่ใช่เหรอ
เออมันระบายสีได้ไม่เป็นไร
อืม
นี่ตัวอะไร
มีนออานา
มา
เออ
นี่ตัวอะไรลูก
มา
เออมอม้า
มาที
เก่งมาก
แมงวัดคน
คนแมลงอ่านกอไก่ก่อนครับลูก
โอ้ ยแมงวัดคน
คนอะไร
คน
คนละลักษณะ
อ่านเร็วๆนี่เป็นหนังสือเรียนลูกห้ามวาด
แรงห้ามวาดหนังสือ
วัดคน
วาดคนยังไง
วัดคน
อ่ะ วาดคนในนี้ได้
ทำไม
กอไก
ส่งอะไร
่ ส่งเรดาร์มา
เ
มารีดขาลูก
ด็ได้
เรดาร์ที่ส่องมาจากโรงเรียน เร็วๆ
เด็ได้อะไร
คุณครูก็จะรู้ว่าเมื่อแรงเรียนหรือไม่เรียนเพราะว่าเราต้องส่งการบ้านนะคะ
เด็ได้อะไรทำไม
เรดาร์คือสัญญาณ
สัญญาณมหาแมลง
<laughs>
สัญญาณ
เร็วๆเราต้องทำการบ้านส่งคุณครูลูก
มาหมา ขี้หมา เห่า
กอไก่ อ่านก่อน
ไม่อ่าน เดี๋ยวเป๊ะ
ไม่แป๊บอ่ะอ่านก่อนเร็ว
มี เห่าทะเลเห่าทะเลเลย
ๆฮะ
หอเอาเห่า หอหีบหอเอาเห่าไม่เห่า
เออ
เห่าทะเล
เออเป็นยังไงอ่ะ
เออเห่าทะเล
อ่ะเร็วๆกอไก่
เห่าเห่าทะเล อะไรอ่ะ
มันกะมัน
ก็เอ๋ยอ่ะเร็วๆก็เอ๋ยก้อไก
โอ ยใส่โรง่เรียนนะ
ขอไข่
กางเกงบ้า เอามีเห่าทะเลคืออะไร
เดี๋ยวโทรหาครูเปิ้ลแหละ
มา
เมื่อแรงไม่ยอมเรียนหนังสือ อ่ะมาเร็วก็เอ๋ยกอไก่ ท่องกอไก่ก่อน
กอไก่ด้วยแล้ว
อ่ะ
ก็ขวด
ขอไข่
กอไก่ด้วยแล้ว
ขอขวด
ก็ขวดต้องนะ
ขอขวดของเราไม่ใช่ขอขวดเข้านา คอควาย
กอไก่เข้านา
คอคน
คอคนดินกลาง
คอระฆัง
คอระฆังข้างฝา
งองู
งองูไปก้า
จอจาน
เห่าทะเล
จอจานทับตัง
จอจานใช้ดี
เห่าทะเลคืออะไร
จอจานไรดี
อะ
ชอชิง
เลยเห่าทะเล
จอดิงดีดา
ชอช้าง
จอจางวิ่งหนี
ซอโซ่
จอโจนาตี
ล่ามที
ชอเชอ
นอเดินเดือ
โอ คู่กัน
ดา
จอเจอคู่กัน
กัน
ตอเรือ
ยอหญิง
ตอจิงโยบา
โลภา
ตอชดา
ตอดาสวมกัน
ลาตัว
ตอประตัก
ตอบันดักงูอะ
หุนหันถอฐาน
ต้องมาลอง
เอามาลอง
ทอ นางมนโท
หน้าขา
นั่งขวา
ว
ทอผู้เฒ่า
ดินยาว
เดินย่อง
นอเนน
มา
นอนเนนดอง มน
ไม่มองไม่ใช่ต้องมน <laughs> ดอเด็กต้องนิมนต์
ตัวเด็กต้องดีมอน
ต่อเต่า
ตัวเต่าวางดอง
นี่ถั่ว
ถอถุง
ตัวถุงแบกหลัง
เนี่ย
ถอถุงแบกขน
ตัวถุงแบกคน
ถั่ว
ทอทหาร
ทหารนุ่งมัง
ทหารอดทนไหนเมื่อดิขอดูหน่อยอ่ะพักยก
ถั่วพู ถั่วพูอะไรเห่าทะเลถั่วพูอะไรนะ
เขาก็บอกว่าคำว่าเห่ากับคำว่าทะเลคำใดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสองคำนี้
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจไหมเออ อ่ะ ทอทหารอดทน ทอทงอะไรลูก
อะไรก็
ทอทงคนนิยม
อะไร
ใช่ปะ เอ๊ะมามีงงแล้วเนี่ย
ได้
ต่อเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนู
ไม่ อะมันไปแล้วอะ
วักไว
บอใบไม้
ทับถม
มันไม่แม่เอาไปเล่นแล้วนะ
ยังสิท่องถึงฮอนกฮูกก่อนสิเนี่ยใกล้ถึงแล้ว บอใบไม้ทับถมปอปลาอะไร
ป๊าป๊าก็ว่า
ปอปลาตาอะไร
ตาคง
เออผอพึ่ง
ปะปึ้งกัน ไหนปะปึ้ง
เนี่ยผอพึ่ง
อันนี้ลูกมันเหรออันนี้แม่มันเหรอ
ผอพึ่งทำรัง ฝอฝา
สวัสดีกัน
ฝอฝาทนทาน พอพานอะไรลูก
วันก็เลย
พอพานวางตั้น
วันรัง
ฟอฟัน
วันอาจารย์
ฟอฟันสะอาดจังพอสำเภา
เงียบเหงา
เอ้ยพอสำเภากลางใบ
อะไรเนี่ยงงเนี่ย
มอม้า
มอมากุกะ
ยอยักษ์
ยอดักยุง
อันนี้มัน
จอย
เออเขี้ยวใหญ่รอเรือ
นอนเรือไปไป
ลอลิง
ข้อใด
นอดิง ไปนู
ไต่ราววอแหวน
ม วิ่ง
เนี่ยน่ะลอลิงน่ะ วอแหวนทำไม
ตึง ตึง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 
วอแหวนทำไมลูก เมื่อแรงกลับมานั่งที่เร็วๆ เมื่อแรงครับไม่งั้นอดเล่นนะ
วันนี้คลิปนี้เฟลนะทุกคน
แกะให้หน่อย
ไม่ เร็วๆ
แกะให้หน่อย
มาทำก่อนทำเสร็จแล้วค่อยไปเล่น
ไม่จาง
ทำเสร็จแล้วค่อยไปเล่นเร็วๆอ่ะเดี๋ยวโทรหาครูเปิ้ลก่อน
ไม่เดินอ่ะ
อ่ะเร็วๆจะจบแล้ว มอม้าคึกคักยอยักษ์
เยี่ยวใด
รอเรือ
มามี
โอ้ยมันคืออะไรเนี่ย
รอเรือพายไป
ข้อใดมีอะไร
อ่ะลอลิงอะไร
พอลิงไปไป
ที่
ลอลิงไต่ราวอแหวน
ว่าแหวนโดนดา
เออลงยาสอสารา
ก็มัน
สอราเงียบเหงา
สอฤษี
ว่ามีอันนี้มันงงมากเลยเนี่ย
สอฤษี ตะกวนด้วย
หนวดยาว
หัวดา
สอเสือ
มีอันนี้มันงง
ปลาตัวก็มารอ
ดาวคะนองดาวคะนอง
ดาวนอง
หอหีบ
หอยเดินดา
หอหีบใส่ผ้า
ไอ้ดาว
ลอจุฬา
เงียบเหงา
ลอจุฬาท่าพยองออ่าง
อ่างเงียบ
เมืองนอง
เมือง
หอนกฮูก
เขาโค ไป
หอนกฮูกทำไม
ไป ไปไป
ตาอะไร
อยากดู
ตาคม
ตาโต เสร็จแล้วอ่ะ
แม่ ดี
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อ